ระหว่างมารอน้องอ้ำที่กองถ่ายค่ะ เราก็มานั่งเล่นกับน้องเข้มไปก่อน
ผู้จัดการทำหน้าที่นะคะ
หอมไปอ้วนไปเปล่าคะน้องอ้ำค่ะ
หอมสวยมากเลยค่ะพี่เอ
นี่พาดาราหน้าใหม่มาด้วยหนึ่งคนค่ะ
สวรรค์สร้างปั้นนะคะ
ชื่อเวนด้าค่ะ
โอ้ยพี่เวนด้าเหรอ
พี่เวนด้าเกาหลีมานะคะ
อันยองค่ะอันยอง
อันยองอะไรเยอะ
พี่เอสวยมากเลยอ่ะมาใกล้ๆสิเธอต้องต้องไปแอบอยู่ข้างหลัง
เกรงใจน้องอ้ำอย่างเงี้ยดารานั่งอยู่เยอะเราก็เป็นดาราน้องใหม่ก็เกรงใจ
สวยจังเลยค่ะ วันนี้มาถ่ายละครนะคะแต่
สวัสดีนะคะ ชื่อเอนะคะ
อย่ายิ้มมากอย่ายิ้มมากหน้าเหี่ยวค่ะเราต้องทำหน้าแบบเชิดๆหน่อย สวยมากค่ะพี่เอ สวรรค์ปั้นพี่เอมาจริงๆอ่ะ
น้องอ้ำขาน้องอ้ำจะกินอะไรคะเดี๋ยวพี่เลี้ยงทั้งกลุ่มเลยค่ะวันนี้
ที่บอกว่ากู้ภัยอ่ะเขาก็ชมบอกว่าน้องอ้ำเอาเครื่องสำอางที่ที่อ๋อแต่งอ่ะถูกรู้สึก
ทำไม แล้วพี่เบลล่ารู้จักน้องกู้ภัยเหรอ
เออนี่น้องควายเขาแต่งแล้วเขาส่งรูปมาส่งล่าสุดแต่งแล้วนะส่งแล้วนะ